พลตำรวจโทชัดกุลดิลกได้เดินทางเข้าร่วมประชุมเพื่อมอบนโยบายในการปฏิบัติราชการแก่ปลัดและนายอำเภอประจำปี 2556 ณ โรงแรมรามาการ์เด้น โดยมุ่งเน้นการทำงานของฝ่ายปกครองให้สมกับปณิธานของกระทรวงมหาดไทย คือบำบัดทุกข์ บำรุงสุข
นายอำเภอก็ดี ปลัดจังหวัดก็ดี จึงต้องเป็นด่านหน้าที่คอยจะดูแลแต่ละท้องถิ่น ซึ่งรูปแบบไม่เหมือนกัน แต่ ในบ้านเมืองของเราก็ไม่แตกต่างกันมากก็คงจะต้องประพฤติปฏิบัติตามกฎหมายเหมือนกัน อยู่ในกฎหมายบางอย่าง หลายๆอย่างที่ต้องอยู่ในกฎหมาย อย่างเดียวกัน
พลตำรวจโทชัดกุลดิลกยังฝากไปยังปลัดและนายอำเภอ ขอให้คิดดีทำดี ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง และสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน